สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ของรถแทรกเตอร์ Kubota เป็นการพลิกโฉมวงการการเกษตรและงานหนักในไร่นาของยุคปัจจุบัน ตัวรถถูกพัฒนาขึ้นอย่างพิถีพิถันด้วยโครงสร้างแข็งแรงทนทานและเครื่องยนต์ประหยัดเชื้อเพลิงแบบล่าสุด ทำให้มีประสิทธิภาพสูงแม้ในพื้นที่ที่มีความยากลำบาก ทั้งยังควบคุมการขับขี่ได้อย่างราบรื่น ลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนในขณะใช้งานเป็นเวลานาน รถรุ่นนี้ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่ให้กำลังแรง ใช้งานง่ายแม้อยู่ในพื้นที่แคบ และยังสามารถรองรับการทำงานในแปลงขนาดใหญ่ได้อย่างเต็มที่ ระบบไฮดรอลิกที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้ยกสิ่งของได้แรงขึ้น ในขณะที่ระบบส่งกำลังตอบสนองไว ช่วยให้การควบคุมมีความแม่นยำ เครื่องยนต์ถูกปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่รองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุดโดยไม่ลดทอนพละกำลัง มีแรงม้าในระดับที่เหมาะสำหรับงานหลากหลาย อาทิการไถการหว่านการลากจูงอุปกรณ์ต่างๆช่วยให้ทำงานได้ครอบคลุมผู้ใช้งานจะได้ประโยชน์หลายด้านจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ระบบจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดการเสียเปล่า ขณะที่ช่วงเวลาระหว่างการซ่อมบำรุงถูกขยายให้ใช้งานได้นานขึ้น ช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในระยะยาว ห้องผู้ขับขี่เน้นความสะดวกสบายสูงสุด มีเบาะแบบสบายสำหรับใช้งานนานจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันและแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย แสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ระดับเชื้อเพลิง และตัวชี้วัดต่างๆแบบเรียลไทม์ระบบระบายอากาศ และควบคุมอุณหภูมิควบคู่ไปกับระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะใช้งานข้ามวัน ทัศนวิสัยชัดเจนจากกระจกบานกว้างและไฟเลดช่วยเสริมการทำงานในช่วงกลางคืน ความปลอดภัยได้รับการออกแบบมาอย่างรอบด้าน มีโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำ ระบบเบรกที่ทันสมัยและเสถียรภาพสูงแม้บนพื้นดินขรุขระ เทคโนโลยียังครอบคลุมถึงการใช้ จี พี เอส เพื่อการเกษตรที่แม่นยำช่วยวางแผนและติดตามผลงานในไร่นาอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะรองรับการวินิจฉัยระยะไกลและติดตามประสิทธิภาพผ่านแอปมือถือ ทำให้จัดการตารางการบำรุงรักษาได้ง่ายและสร้างผลผลิตได้สูงสุด โหมดประหยัดพลังงาน Eco Mode เป็นอีกฟีเจอร์สำคัญที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อไม่ต้องการพละกำลังเต็ม เหมาะกับงานเบาและยังช่วยลดต้นทุนการทำงานชิ้นส่วนต่างๆของตัวเครื่องผลิตจากวัสดุที่ทนต่อสภาพอากาศและเสริมความแข็งแรง ทำให้ใช้งานได้นานหลายปีแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ผู้ใช้สามารถต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆได้อย่างราบรื่นทำให้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีความอเนกประสงค์สูง ไม่ว่าจะใช้งานในสวนขนาดเล็กหรือฟาร์มขนาดใหญ่ก็เหมาะสม ด้านค่าใช้จ่ายในการใช้งานรุ่น สองพันยี่สิบหก ของ Kubota ประหยัดเชื้อเพลิงและค่าบำรุงรักษาเป็นอย่างมาก เครือข่ายบริการและอะไหล่มีความพร้อมและเข้าถึงได้ง่าย ผู้ที่ทดลองใช้งานจริงต่างพูดถึงความเหนือชั้นด้านพลังงาน ความสะดวกในการใช้งานและการลดแรงงานเวลาทำงานประจำวันลงอย่างชัดเจน ราคาเริ่มต้นของรถแทรกเตอร์ Kubota รุ่น สองพันยี่สิบหก โดยประมาณอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเครื่องยนต์และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติอันทันสมัย ความทนทานและเทคโนโลยีที่ติดตั้งมารถรุ่นนี้ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งสำหรับเกษตรกรรายเล็กและฟาร์มขนาดใหญ่ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากท่านชื่นชอบรีวิวที่เจาะลึกและอัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องจักรเทคโนโลยีและยานยนต์รุ่นใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆการสนับสนุนจากท่านช่วยให้เรานำเสนอรีวิวที่ตรงไปตรงมาและข้อมูลเชิงลึกให้กับทุกท่าน ขอฝากแนะนำช่อง Drive Vision ช่องที่ท่านไว้วางใจสำหรับรีวิวเชิงลึก ข้อมูลเชิงเทคนิคและทุกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องจักรเกษตรกรรมและเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกในวันนี้และอนาคต